อาหารต้องห้าม 9 อย่างสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ 2. คาเฟอีน กาแฟ ชา โอเลี้ยง น้ำอัดลม ล้วนมีส่วนผสมของคาเฟอีน จากสถิติการวิจัยออกมาว่า คุณแม่ตั้งครรภ์ที่ดื่มกาแฟวันละ 2-4 แก้ว จะมีโอกาสแท้งลูกเป็น 2 เท่าของผู้หญิงทั่วไป นอกจากนี้ ถ้าดื่มกาแฟมากเกินไป จะทำให้เกิดอาการใจสั่น นอนไม่หลับ ดังนั้นเพื่อความสมบูรณ์ของทารก กาแฟเป็นสิ่งที่คุณแม่ควรงด หรือดื่มให้น้อยลงเท่าที่จะทำได้ ส่วนการดื่มน้ำชาแก่ๆ จะทำให้ท้องผูก คุณแม่ตั้งครรภ์ไม่ควรดื่มชา เพราะเวลาตั้งครรภ์ระบบขับถ่ายจะไม่ค่อยปกติ มีโอกาสท้องผูกได้ง่าย และเมื่อการขับถ่ายผิดปกติ จะทำให้อึดอัด และทำให้เกิดโรคริดสีดวงตามมาได้ นอกจากนี้ยังมีชาบางประเภท ที่ยามท้องต้องห้าม เช่น ชาดอกคำฝอย เพราะมีฤทธิ์ทำให้มดลูกบีบตัว ซึ่งเป็นอันตรายต่อคุณแม่ท้อง เพราะฉะนั้นชาแต่ละประเภทควรศึกษาถึงประโยชน์และโทษก่อนดื่ม สำหรับคุณแม่ที่อยากดื่มน้ำหวาน ลองเปลี่ยนเป็นน้ำผลไม้ปั่น จะปลอดภัยกว่าเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเยอะเลย